สบายดีทุกคน ตอนนี้ DREAM อยู่ที่ภูตะลึงคาเฟ่เนาะพี่น้อง
ฟังพี่น้องไปได้มาอยู่พี่นะ
เป็นระดับมือถือว่าได้ กินฮอด
ฮะ
กินฮอดบ้านอยู่บ่
กินหอยบ้านอยู่
อย่าหายได้
<laughs>
อย่าหายได้
ตั้งใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานด้วยค่ะ มาเด้อพี่น้อง
พี่น้องมาเด้อ ตะลึงพูดตะลึง
อย่าห้องนางร้ายแต่ว่าขาย
แม่ยายเหลืองเพิ่นมาเจอตะลึงคาเฟ่โอ้ย
น้ำร้านมาพี่น้อง บ่าวพวงเพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่นี่
แต่อยู่บ่ถามเบิ่งกินตำตะลึงตำตะลึงยังทันมาเนาะ มายำวุ้นเส้นก่อน ใช่ไหม
ใช่ เราก็สั่ง
กินยำ กินยำตะลึง
ไปแล้วนะ
เนาะ คนหลายหลายพี่น้อง
ถ่ายตรงนี้ตรงนี้
เห็นตัวอย่างก็สร้างมาอีก
แนะนำซีมบ่เนี่ย
ฮะ บ่ข่อยน้ำยากะทิก่อน ปุ๋ยคือบ่เห็นกินอ่ะปุ๋ย
เอากินอยู่แล้ว กินตำตะลึงอยู่ไง
พี่น้องอันนี้ก็คือ
ตำตะลึง
เมนู ยอดฮิตเนาะไฟมาต้องสั่ง
จะเสียนมาหุงไม่ถอดเลย
นั่นคือ
เออ
ตำตะลึงเนาะพี่น้องเขาเจ้าก็สิ
ก็ตะลึงจริง
จุดพิเศษก็คือตะลึงในกุ้งเนาะเขาเจ้าสินำไปทอดแล้วก็เส้นบักหุ่งเขาเจ้าก็สินำไปทอด
เสียนมาหุงทอด
แล้วก็ตบหนาด้วยอันมักถั่วดินบ้านเฮาเนาะหรือว่าถั่วลิสงแล้วก็
อันนั้นคือเครื่องปรุงนั่นแหละ
ตบจาน อันนี้ก็คือน้ำตำเนาะ
เออน้ำตำมัน
เฮ็ดได้เฮาจำเอาลื่นหลานเลย
เขาก็เอามาแล้วก็ราดเอาพี่น้อง เอามาแล้วก็ราดใส่จานพี่น้อง
จะอันช้อนใครช้อนมันเนี่ยเหรอน้ำตำ
ลาดเอาเด้อพี่น้อง
เออ
มันจะไม่หมดก่อนเหรอ
ใช่นี่ไงเราก็เอามาเป็นชิ้นอย่างนี้แล้วก็มาวางอย่างนี้เอ้าพี่น้อง
โอ้ย
พี่น้องเอ้ยพี่
ลาดเอาเด้อพี่น้อง
ตำหุงบ่มีบ่ตำหุงน่ะ
น้อง
นี่นะเอาให้ช่วยตำทอด
กินตำตะลึงมาเด้อพี่น้อง เด้เฮาก็สิกินแบบนี้เนาะ
ตำทอดเบิ้งซิม
ตำตะลึงเนาะพี่น้อง เบิ่งสิกินอันนี้ก่อน
บอกจริงๆมาลองดู
เอาเด้อ
นี่มันก็ยากมันแสบอันนี้นะ
โตฟุบเนาะพี่น้อง
นี่ก็น้ำจิ้มนี่ใส่ลงไปอีกดูงี้เราซื้อขนมจีนไปเข่งนึงนะ
นี่ก็
สั่งอยู่กะทิ
เออ
สั่งมาแล้ว
เออกะทิน่ะแซ่บ
อันนี้บ่
คือเสียงดังแฮะ
กะลาดวันนี้เนาะนะซาลาดเลยเนาะ นี่พี่น้องลาดไป
กินอะไรสิหูว่ามันแซ่บบ่กินแล้วก็
กะทิเหรอ
เอา
ไอ้ตำมันเนี่ยเหรอตะลึงเนี่ยเหรอ
กินได้ไหม
เดี๋ยวนะ
ยาเพิ่นไปไว้จะแบบว่า
น้ำยากะทิหรือน้ำยาเอ้ยน้ำยากะทิ พี่น้องมาเด้อมาเด้อไปกินมันตะลึงก็ได้บัดนี้ ตำตะลึงเด้อ
นี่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 เห็นบ่น้ำมันข้นๆเห็นไหมล่ะ
อืม ฮู้แล้วพี่น้องรสชาติน่ะก็คือเอาหมากหุ่งน่ะไปทอดเนาะ แบบวิธีเขาเจ้าเฮ็ดนะ
ว่าจะได้
เดี๋ยวไปทำ ไม่น้อยเพิ่นติดใจขนมจีนเพิ่นว่า
เมื่อเฮ็ด
น้ำยากะทิ
กินลองเมืองแซ่บนั่น เห็นบ่กระส่ายเนาะ
สูตรสิคือกระเจ้าอยู่บ่เนาะ
ใส่ไปเยอะ
ดีว่าอันนี้แซ่บพี่น้องอันตำตะลึงนี่เนาะเมนูแบบว่าแนะนำของร้านเนาะ
นี่เจ้าคือบ่เอา เด้อ
เมนูแนะนำของร้านพี่น้อง จุดพิเศษแจ่วเขาเจ้าก็สิใส่แบบบักถั่วดินคั่วเองว่าจ้ะเนี่ย บ่ได้ซื้อในตลาดจ้ะ
กินเบียร์น่ะคือบ่
ตำใส่พร้อมโรยพร้อม
แม่นบ่ฮันดอกเดียว
หมักเล่น
เล่น
ฮอทดอก
ว่าฮันดอกสิเอามากิน
<laughs> อีแม่ฮอทดอกนะ หมักเล่น แล้วก็อันนี้ก็สิเป็นแบบ หมักหุ่งทอดนะพี่น้องมีตบแดงหนาด้วยหมักแตงไว้ด้วยลาให้กิน
แม่งว่ามันเข้ามาเขาเนาะ
แล้วก็เสียเนี่ย
แม่งว่ามันนำเขามาเว้ยแม่กิน ปลาแดกไอ้คอย
แซ่บๆนี่เนาะกรอบๆยิ้มยิ้มมักกว่าหมู่แม่นอันนี้เนาะพี่น้องอันนี้ พี่น้องจักแซ่บบ่แซ่บด้วยแต่อย่าง <laughs> เกลี้ยง นี่เนาะยำนี่ เกลี้ยงเลยพี่น้อง
ทางนี้เหรอ
911 บาทพี่น้อง พี่น้องอันนี้ก็สิอยู่ภูตะลึงเนาะเฮาก็สิพาพี่น้องรอบๆนี่ ลองไปเลาะเบิ่งเนาะพี่น้องลองไปเลาะอยู่ ก็สิมีประมาณนี้ โอ้โหทั้งคนเนาะ ไป เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม วิดีโอ <laughs> พี่น้องตอนนี้เฮาก็อยู่อันคาเฟ่ภูตะลึงเนาะจังหวัดนครนายกอันนี้ก็สิเป็นวิวทั้งสองข้าง
อ่ะ
วิวทางนั้น
วิวรอบๆนี่ดิ
แม่อันนะเฮา
นี่พี่น้อง
วิวรอบๆมันสิเป็นประมาณนี้นะพี่น้อง
นี่ดิ พูนทางผู้อลีทางผุนเด้อ
เออทางนี้ก็สิเป็นด้านทางข้างที่ว่ามันยองเนาะ ด้านนี้ก็สิเป็นอันด้านหน้านะพี่น้อง ด้านหน้าอันนี้สิเป็น
นี่เด้ด้านหน้าผู้ตะลึง
ภูตะลึง ภูตะลึงคาเฟ่พี่น้อง แล้วก็สิย่างมาโอ้ยมีหมวกให้ใส่นำใส่ได้หมดนะจ๊ะ
เห็นแต่อันของไอ้ฝ่ายเนาะใส่ดู
บ่ กล้าใส่ เนาะ บ่กล้าใส่
ดอกไม้ก็งามๆหล่อๆพี่น้อง
พี่น้องบรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะเฮากินหลังจากเฮากินข้าวแล้วก็สิเป็นบรรยากาศภายนอกแบบนี้เนาะ ด้านนอกแบบนี้ก็สิมีประมาณนี้คนก็หลั่งเข้ามาเรื่อยๆนะพี่น้องเข้ามาแบบ
เขามาบ่ขาดสายพี่น้อง
บ่ห่วงเฮ็ดงานได้พี่น้อง
มีออกมีเข้าอยู่ตลอด
ผู้กับผู้อ้อมเลยนะเด็กทางนั้นก็มีผู้พี่น้องอยู่ อันนี้อยู่ทางกลาง ถ้าพี่อยู่ทางกลาง
ของไฟจะเป็นห้อยสาวบ่
เออ
น้อยแม่นเบิดบ่อันของสาว
แม่นเบิดแล้วบริเวณเขาน่ะข้างหน้าถอดไปจังไดก่อนเมื่อกี้
ของน้ำ พี่น้องบรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะ คือแม่เหลืองแม่ยายน้อย บ่พวงก็สิเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง สองสาม
อ้ายมากันได้เข็นบัดนี้พี่น้องเอ้ยมากิน
ไม่มีตำบักต้องบ่ <laughs> เออ มีตำถั่วตำแตงไหม เออถั่วเราก็มีนะครับ ถั่วเราก็มีนะครับ รสแซ่บๆนะครับตำทะเลเนาะ
ขอถ่ายรูปแล้วก็
เออต
เอาไป
อีแม่น่ะเอาอันนี้เฮาเด้อ
ำนะครับคนละข้างสนามฟุตบอล
พี่น้อง
อีแม่เอาหูเด้อ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะ
พี่น้อง สิพาไปเบิ่งไอ้ฝายเนาะ
อาจจะถ่ายรูปนะ
เออ
พี่น้องพอดีมาพ้ออัน
ธรรมดาดิ
ไป
ไอ้ปอยผายเนาะ
บอกว่าใส่เสียบุรีรัมย์มาไป
นี่
สวัสดีใช่ไอ้ฝาย
เจิดแล้วก็เฮ็ด YouTube คือเดียวนะพี่น้องดิมก็สิไปขอถ่าย
ไป
เชิญนะครับเชิญนะครับ
รูปเพิ่นเนาะ น้องแม่
สวัสดีครับสวัสดีครับแขกที่มีเกียรติทุกท่านนะครับเชิญนะครับ
ไปพี่น้องไปไป
ไป
ไปขอถ่าย
คน
ขนมจีน
รูปเพิ่นนะ
หลายหลายพี่น้อง
ก็อร่อยนะครับเมนูหลากหลายเมนูผัดไทยก็แซ่บนะจ๊ะ
พี่น้องเด้อ
ไปโลด <laughs> จะดีเหมือนอายเด้อ
เอ อ
ในช่วงนี้กำลังแด
พี่น้อง อายไอ้ฝ่ายมันนะ
ดร่มลมตกนะฮะ
ครับ
ช่วงนี้ก็เหมาะสำหรับการถ่ายภาพนะครับ
ยินดีครับ
พี่น้อง
เมื่อกี้มันจะช่วงหนึ่งจะแดดนะครับเดี๋ยวช่วงหนึ่งก็จะมี
กำลังมาพอไอ้ฝ่ายเนาะ
เมฆมาบังแดดนะครับ ช่วงนี้ก็กำลัง
ยูทูบลาว
ช่องอะไรอ่ะ
ถ่ายภาพสวยเลยนะครับสำหรับท่านใดที่อยู่ด้านในก็แวะ
เห็นบ่
ออกมาถ่ายภาพได้นะครับ
พี่น้องอันมาพออันครั้ง
เออ
มาพอไอ้ฝ่าย
แรกมาเห็นตัวจริงนะ
จ้ะ
อันนี้นะเป็นแบบ พี่สาวของบ่พวงที่เป็นทำงานอยู่นี่ก็เลยมายามเพิ่น
โอ้ ลาอยู่
อันให้อยู่
ลาว
ขอบคุณนะครับร้านภูตลินคาเฟ่
ลาวค่ะมาถ่ายคลิปค่ะมา
โอ้ยินดีครับสบาย
นะครับผม
เด็กก็เลย
ดีพี่น้องสบายดี
เป็น
เนี่ย
เห็นก็เลยเห็นถ่ายกับบ่พวงเลยนะว่าสิเห็นตัวจริงอยู่บ่นะพี่น้อง
ได้ ให้ปลาร้าแซ่บเป็นโตปอยฝ้ายมาลัยพรนะครับผมได้มาจัด
นี่ก็มาเห็นตัวจริงเลย
กิจกรรมที่นี่นะครับผมแล้วก็จะมีบูธ
แบบติดตามผลงานอยู่เห็นไปหันไปนี่ก็เห็นถ่ายรูปกับบ่พวงก็เลยว่าโอ้ยสิ
ส้มตำนะครับส้มตำ
มาสิแบบโชคดีอยู่บ่นะพี่น้องมื้อนี้ก็โชคดี
โดยผลิตภัณฑ์ของ น้ำปลาร้าแซ่บเป็นโตบายปอยฝ้ายมาลัยพรนะครับมาจัดกิจกรรมที่นี่นะครับผม
พี่น้องเบิ่งช่องของน้องแล้วก็ฝากช่องปล่อยมาเลยพ่อเด้อ
จ้า
ยูทูบพ่อกันเป็นสิละ
สำหรับท่านใดที่อยากจะร่วมถ่ายรูปก็เชิญเลยนะฮะพี่ปอยฝ้าย 5 เข็มแล้วนะฮะ
เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจ คนติดตามหลายคนได้หลาย
ไม่ต้องกลัวนะฮะ
โอ
180,000 คน้
หลาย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 เฮ็ดทั่วไปบ่เฮ็ดแบบ
แบบสไตล์วิถีชีวิตแบบ
เห็นหยัง วิถีชีวิตเห็นหยังกระไทย
จ้าแม่นไปไร่ไปนาหรือว่าไปแบบท่องเที่ยว
เออ
คือนั่นนี่ก็ขามมาพี่ก็ มานะมาเบิ่งน้องอันเฮ็ดงานก็เลยว่ามาเที่ยว
จ้า มีงานอยู่พี่ มาจากเมืองแล้วล่ะ
ถ้าก็อันข้ามตอนนั้นมายามน่ะอยู่ยโสธรแล้วก็เพิ่งมาจากยโสธรแล้วก็ข้ามมาถึงนี่น่ะอันวางตอนประมาณตี 3แล้วก็
เออ มื้อนี้
คือนั่งรถมาพี่
อยู่จากมื้อบัดนี้อยู่จากมื้อมื้อแลงนอนอยู่นี่บ่
บ่อันกลับไปอยู่ปากเกร็ด <laughs> ปากเกร็ดนนทบุรี
บ่
จ้ะ
โอ้มาทำงานที่น้ำเลยบ่
บ่อันปกติน่ะ
เที่ยวมายามพี่น้อง
มาเที่ยวยามพี่น้องแต่เมื่อ
ฝากร้านเลยเด้อ
จ้าจ้า
เราห่วงนะคนสูงๆน่ะ
ได้ได้
เมื่อก่อนน่ะก็เฮ็ดงานอยู่แต่ว่าเราบัดไปเป็นยูทูบเด้เราก็เลยแบบว่า
จ้า เอาดี
บ่ได้มาจ้ะ
มาแล้วก็หาทายหลายๆมุมหลายๆหม่อง
ไม่ได้
ให้พี่น้องไปฝากพี่น้องสปป.ลาวเฮาเบิ่ง
ได้มุมหมอง
ปอยฝ่ายก็ยังมีโอกาสไปยามพี่น้องทั้งพุ่นอยู่
ฝากติดตามให้ไฟเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์แม่ใหญ่เรื่องเลยเด้อ
เนื่องจากว่า โควิดเลยบ่ได้ไปยามพี่น้องทั้งสปป.ลาว
อันยูทูบ
จ้า
อ้ายเพิ่นก็มานี่
เบอร์ฟัง
จ้า
เนาะพี่เนาะ
ไทยก็ไปหลายๆวิวก็ดีหลาย
จ้าโอ
แจ้ง้เกต
ยเอา
จ้าขอบคุณหลายๆจ้า
มีโอกาสที่ไปเที่ยวได้ล่ะเด้อมีหยังกับเท้า
จ้าจ้า
โอ้ย
กัน ให้ตามสบาย
เพิ่นอ้ายเพิ่นมาขายปลาขายปลาร้าเพิ่นเนาะพี่น้อง
จ้า
<laughs> ปลาร้าไอ้ฝ่าย
ยินดีต้อนรับน้องสาวลานะครับยูทูบเบอร์จากสปป.ลาว
นี่ปลาร้าแม่อ้ายฝ่ายเนาะ
ยูทูบพ่อกันซ้ำซุ่มเล่นไก่พ่อกันตลอด
บอกกันเมื่อคืนสดแจ้ง
มันมีแต่สีไทยกันไหม
ครับขอถ่ายรูปนะ
ยูทูบบอกกัน
ยูทูบพ่อกันโอ้ดีจ้าผู้สาว
ครับ
ยูทูบพอกันแหละซ้ำกายพี่น้องเพิ่นก็เป็นกันเอง
เฮ้ยผู้สาว วางไม้ก่อนวางไม้ก่อน
ว่างไม่ก่อนเถอะผู้สาว
นะเนาะดีก็ รู้สึกดีใจที่ว่ามาครั้งนี้
ไม่นี่ได้เด้อแต่ขันไม่
ได้เด้อ บ่าวพวงอะถ่ายรูปกับเพิ่นจนชินเนาะพี่เนาะ
เออ
เพราะว่าเพิ่นมาโปรโมทปลาร้าเพิ่นน่ะ
ก็ฝากติดตามช่องเพิ่นเด้อพี่น้องค่ะบางคนก็คือสิติดตามอยู่แล้ว
ชื่อว่าได้ว่าสองเราน่ะ
ช่องปอยฝ้ายแหละปอยฝ้ายมา
สองไอ้ไฟฝ่ายบ่
ลัยพรแม่นพี่น้องฝากติดตามเด้อพี่น้องเห็นก็ดีเนาะตื่นเต้นได้เห็นก็ดี
อืม
<laughs> แต่ว่าเพิ่นก็เป็นกันเองเป็นกันเองเด้พี่น้อง
ข้อยก็อยากไปถ่ายกับเลาอยู่แต่ข้อยก็อยากอายเลานะพี่น้อง
เออ ไปไหม
มาจากภาคอีสานสปป.ลาวเนี่ยนะครับ
<laughs>
ต่างคนต่างก็มาทำงานนะครับมาทำงานแล้วก็มาเที่ยว
มาจากแขวงไหนเนาะ
ฮะ
สะหวันนะเขต
แขวงไหนก็ล่ะ
สะหวันนะเขตจ้ะ
สวรรณเขตโอ้
สวรรณเขต
นะครับผม
ปาโทปาโท
ยินดีต้อนรับนะครับ
จ้ะ
โอ้มองอ้ายไปเมาเบียร์ดำอยู่ซ้าย
ยินดีต้อนรับพี่น้อง ว้าย จะบอกความจริงไหมล่ะ
เมาเบียร์ดำไหมเธอ
เออ
แลน้ำผู้เบาผุดวะ
พูดว่า
จ้า
เอาซ่อนหลาย
ร้อนพี่น้อง ร้อน
ย้อนโควิดมานี่ล่ะเลยบ่ได้ไป
แม่น จ้า
แทบเกือบทุกแขวงเด้พี่น้องสปป.ลาว
จ้า
นะครับ มีประวัติหลายอยู่ลาว
แขวง
<laughs> พี่น้องก็มาอันนี้เนาะพี่น้องเพิ่นก็เป็นกันเอง
เขาโรงพยาบาล ไปพ่อเราขาวไหม
พี่น้องบรรยากาศก็สิประมาณ
จะขังมัน
โว้ย 8-90 ผู้เด้
นี้แหละเนาะ
ขึ้นห้านบ่ได้เลยอยู่อัตตปือเข้ามาเนี่ย
ก็สิเป็นแบบ มาเฮามาตอนที่มันแดดพอดีเนาะพี่น้อง
8-90ผู้ได้ดีกีครับเว้ยบ่คือบ้านเฮาเด้
มันแดดแบบ แดดพอดีเนาะ
นะครับผมว่าถ่ายรูปสวยๆนะครับช่วงนี้แดดออกแล้วนะครับก็จะสลับสับเปลี่ยนกันนะครับ
ก็สิเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้อง
ครับมันก็ออกบดๆนะฮะแดดบด
แดดบดแล้วฮะ
ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง
รู้รอบทางแล้วแดดบดแล้ว
มันสิเป็นผู้คาเฟ่ภูตะลึงเนาะดีสิพาเลาะเนาะ
แดดบดไม่ต้องซื้อรถครับ
มันคนละบด
พี่น้องด้านนี้ก็สิเป็นแบบอันนี้เนาะ ขึ้นไปอยู่แม็กซ์เนาะ
เห็นบ่
สาวๆก็ชื่อแบบ เพื่อความสวยงาม
<laughs> เพื่อความสวยงาม
อ่ะถ่าย มันแดดเนาะ
เด็ด
สวยมันแดด
อันนี้ก็สิเป็นภูเนาะพี่น้องด้านหลัง อันเนี้ยเครื่องของเอามาให้น้องชายพี่น้อง เอามาให้น้องชายเด้อซื้อเอาขึ้นไปให้เพิ่นเนาะเพิ่นค่าเวียเพราะว่าแขกหลายพี่น้องเฮาก็บ่อยากรบกวนเนาะ พี่น้องตอนนี้เฮาก็มานี่เนาะอันนี้ด้านนี้ก็สิเป็นบอลเขาเจ้าให้ถ่ายรูปเนาะวิวพี่น้องวิวมามามาตามมา เดี๋ยวเขาเดี๋ยวก็สิมีทางให้ไปประมาณนี้เนาะ
เดี๋ยวพนอยู่กลางน้ำ
โอ้ยแม่เขาเฮือนเฮ็ด มาเช้า เขาได้บ่เนี่ย
เขาได้
สบายดี พูดตะลึงมาถึงแล้ว แต่เช้าเขาเฮือนเฮ็ด
โอนไปบนกัน มาค่ะก็เลยได้เฮ็ดใหญ่เดียว
เจอเฮ็ดไงมา
โอนเฮ็ดใหญ่น่ะ
มาหาเฮ็ดไง มาหาเฮ็ดไง
พี่น้องมีหน
เขาเฮือนเฮ็ดกันนะ
มีเฮ็ดใหญ่แล้วพี่น้องเนี่ย
โอ้ โอ้
พี่น้องเฮ็ดใหญ่
เขาเฮือนเฮ็ด เขาเฮือนเฮ็ดไว้สั่น
โอนไปกลางน้ำ
ไปพี่น้อง โอ้ยมีอันนี้นั่งได้ไหมเนี่ย
เยี่ยม ถ่ายรูปมาแล้วแม่เนาะสิไปถ่ายคลิปแล้วเดี๋ยว เข้าแล้วเข้าแล้ว
เขาเฮือนเฮ็ดไว้เฮือนเป็ด
เอาเพื่อนเทสบ่นี่นะ
เฮ็ด
พี่น้องด้านนี้ก็สิเป็นวิวแบบประมาณนี้เนาะอันนี้แม่ด้านนี้ก็สิเป็น ทีวีจะไปยืน
เด้พายน้ำตกพายน้ำตก
แม่จะไปยืนนั่นนี่มันจะเชียน
พายน้ำตก
พี่น้องด้านนี้ก็สิเป็นน้ำตกเนาะวิวก็สิประมาณนี้ เย้วิว ภูตะลึงคาเฟ่
โอ้ยอ่ะเต้นต่อดิเล่นนะแม่
เอาแต้มต่อ
อ้าวเต้นต่อดิ อ้าวเต้นต่อดิเรียบมานี่
เอาแต้มต้นต่อเพื่อ
เตียนตอดแตน
ไปทายเอาแม่ดีมแต้มต่อนะดีม
อ้าวบักใหญ่นึงเดียว
ห้างแตน
ห้างเต้นห้างเต้น
โอ้โหแม่ระบาดหูนะ
อ้ายเดียวนะ
อันนี้บอกกองหูแม่
เดียวมันตอดบ่
ตอดและสองแม่พุ่น
ตายแล้วเดียวเต้นตอดพี่เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งแน่นเด้
เอาตัวกระทายไปแม่ไป
คือท้อเลยอ่ะท้อทายเนี่ยจะสิบ่ทาย
อันเด้ ขอทายอยู่อันเด้แน่มีเต้นได้พี่น้องเนี่ย
บอกเรียกไม่เปลี่ยน
อ้าห้างบักใหญ่นึง
แม่จะไปใกล้
เนี่ย
ไปแม่นึงเต้นแม่เหลืองสามยังนั่งตอดนึงเดียว
นี่ไงน่ะ นะสาวเอามาดูนั่นน่ะแม่มันแดง
เดี๋ยวถ่ายมันแน่
เออเสียหลายที่นอนแบบติดต่อโซโปแบบติดตายแล้วเนาะไปลืมต่อ
น้ำยานั่นน่ะ เอาอีกแล้ว
พี่น้อง
อู้เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรแล้วเหลืองก็ได้
อุ้ยเมนอีลี
แม่งเพี้ยนนี่นะ
แต่มาต่อโซโปแบบว่าเขาทาเออ
นี่
เอามาสิท่านี่
พี่น้อง อันห่วงมาออกแล้วแต่ มีแตนต่อย
เอา
แตนต่อยข่อยท่าแดง
เสียต่อยอยู่จ้ะ
เด้มันต่อยเลยเด้
นี่
มันจะดี
เด้ห่วย
เป็นเลือดเนาะ
โอ้เป็นจูดเลยว่ะ
นั่นแหละเพิ่นว่า
อีเมน่าบอกว่าไม่ต้องปีนะ
โตแล้วตัวมาหันเนาะ
แดนตอด มันนั่นอยู่ในห้างต่อมันอยู่รุมบ่ดี
เออไม่ได้ลุม
แต้นตอด
ข้าเลยพวกมาตอดหนานะพี่น้อง
พี่น้อง มองเนี่ยแต่นั้นเยอะมาไกลเลยเดี๋ยวว่ามีแต่อยู่ทางลาวยังมาอยู่แถวนี้เนาะ
เตือนฟังไทยกับมีนะพี่น้องตกใจเมื่อดิมว่าอีหยังมาโคบข่อย
โอ้
แต่เช้ามาดูอีกด้วยนึงตามแมวมันตอดเท่านั้น
โหเหล็กต่อเหล็กถนนนะ
โย ช้าๆน่ะบอกแต้นก็บ่แล่นเนาะ
อยู่หายังหาเว้นยังซึ้งลึงอยู่เลยอ่ะ เตรียมตัวไป
ถ้าอยู่ตอนนี้เขาแม่นตอนนานนะเพราะแห้งไป
ซบเจ้าไปตอนนั้นเด้
เออ
พี่น้องข่อยว่าข่อยบ่มาหาเฮ็ดก็ได้ถึงแฟนต่อจ้ะเนาะห้างใหญ่ๆน่ะ
อันนี้กลัว
ป้าไข่เลยจ้า
เห็นว่าก็ดี
เนี่ยเป็นห้อยเลย
โอ้ยหยุดเล่น
อาบน้ำ
แล้วที่มาเย็นเธออยู่เนี่ยมาได้มีแฟน
เย็นนี่
เนี่ยบวมขึ้นเลย
โอ้
ก็ยาแหละในอันนั้นเขาไม่หนาแห้งอันตราย
พี่น้องแน่ก็ของพริกนะ
เจ็บเรื่องของเพื่อนมันกิ๊กตีนข่อยเนาะ อ่ะไม่ตอนลง แฟนต่อ พี่น้องไม่เจอ
เนี่ยเดี๋ยวไปถ่ายเอาหูปได้บ้าง
แฟนต่อยังไม่ยอมไปถ่ายรูปต่อเลยพี่น้อง ถ้ายุ่นบ่อยู่สูงหรืออยู่สูงหนาเซ็ตแล้วข่อย
เดี๋ยวถ่ายยืนพระนาน เออยืนอยู่หันละ
พี่น้องแฟนต่อยังไม่ยอม สู่แดดต่อเพื่อพี่น้อง FC เนาะ
ทางลงเด้อ ทางลง
ฮะ
ไปสิพาชมนี่ ยางลง
ก็แม่อันย่างลงก่อนไม่ได้จากท้ายหูไปละ
ไม่ต้องมองกล้องดิพี่มองไปทั้งสูงสูงนู่น
ไป ไปเด้อ
ไปในเด้อ
มา
ต้นไม้นี่นะเพื่อนไม่ใหญ่หน่อยก็มีนะตอนนี้
ป้าพัน
เดี๋ยวพี่น้องด้านนี้ก็สิเป็นอันนี้เนาะได้ท้ายหูปะเนาะค่ะ อู้แตนเพื่อยืนไม่หาเนาะ
เนาะอันแมนอยู่บ่ต้นมันโคกใหม่นี่
ฮะ
อันนี้ค้อนใหม่แมนบ่
แม่นค้อนใหม่
พี่น้องนี่เนาะโอ้
เอ้ยไม่ต้องงามแต่ขอถ่ายหูก็ได้พี่น้อง
กินไข่
เขาถ่ายหุ่นเนี่ย
ไปพี่น้องด้านนี้กัน
ใหญ่หน่อยถ่ายหูก็ต้นใหม่ก็
อู้แน่แม่มาเบิ่งดู
ไกลแล้ว เริ่มไกลแล้วพี่น้องเอ้ย
เริ่มคายเลยเต้นต่อเด้เห็น
เริ่มคลาย
เรื่อง
บ่นี่
เลยพี่น้อง
แต้นตอดมาดิใต้
นี่
ขอโทษเด้อแน่เต้นต่อซะดี
อู้สองแม่
ขอถ่ายอยู่พี่น้องห้องเต้นอยู่นั่นนะ
เป็นน้ำห้อยยางไป พิงในหันเดี๋ยวในหูอ่ะนี่พี่น้อง
ถ่ายหุ่นนะแม่
เอาแม่ไปเตยลองถ่ายทีนึง ถ่ายมาถ่ายก็ยิ้มนะ
ถ่ายหูไปได้พี่น้อง
ยังมาหอนแห้งเลยพี่น้อง
หนาวพี่จะเรือเนี่ย โอ้พี่ปวดแฮะ
ถอดแมสออกจากข้างนั่น
อีกแล้ว
ปวดแท้เลยพี่มา แต่แม่เลี้ยงเหรออีแม่นะ
เจ็บได้เดี๋ยวนี้นะ
เอาแล้วถ่ายได้แล้วแต่ว่าสิเขาเอาถ่ายอีกครั้งนึง เป็นได้มาเนี่ย
ทำไมอยู่ในหัวเสียทหาร
ออกเวลาออกเห็นไหมนี่ออก
ถ้าเขาพี่มาไปยืนถือมองใครลอยคนยืนอยู่
เอาไหมเอาไหม
เอาเอาเลยนะ
เป็นยัง
คนไทยกับหัวหล่อเนาะ
พี่น้องบรรยากาศอยู่ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวทางงานแม่ทายไปดูวิวข้างใน งานพอจะไหนครับ แม่ พี่น้องด้านนี้ก็สิเป็นน้องอุ้ยมีหานนำเนาะ อันนี้คือ ขอทายเลยเด้อยังสิมาต่ออยู่แต่ มีคนถือแต้มด้วย ขอทายแล้วนั่นจะตินจะทานกันดิ ถ้ายางมาถึงหมองนะหมอง
โอ้ขากลิ้นเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะเอาเฮ็ดอะไรเดี๋ยวเอาน้ำขึ้น
พี่ก่อนแม่เดี๋ยวถ้าสุดท้ายก่อน
เขาจะเอาน้ำขึ้นไป
อ่ะถ่ายให้หนูหน่อยถ่ายรูปคู่
เอาแบบได้เอาง่ายๆแบบว่า
ทำงาม ทำยังไงก็ได้ให้หนูงามอ่ะหนูถ่ายรูปหนูหน้าหนูก้มตรง ทำยังไง
แต่ว่าอันนี้เนาะ
มีเรื่องน่ะผ้าข่อยไปบานแตด
อุ้ยว่ากล้องมันแจ่มไหมเนี่ย
ก็แจ่มไง
ถ่ายหัวเนาะพี่น้องแสะแสะเดินเทือ พี่น้องตอนนี้ดีมกะอยู่ในบ่อนนี้เนาะวันมายางมารอเราไปรอมาถึงแม่ยายเลี้ยงตอด <laughs> โยกะทาง
ยังเรื่องหาต่อแต่คนบ่
บ่แม่นทางเขาเจ้าให้ย่างบ่ดีมบ่ย่างจักว่าสิไปเอาถ่ายวิวนั่น
นั่นแหละบอกว่ามาทั้งผีมาผียังว่ามาผีว่า
เอาไปเฮือนเฮ็ดแต่ไปหาเฮ็ด
ระวังแต้มตอดเด้อสองหัวเมีย
พี่น้องอันนี้กลับมาพอดีเกี่ยวไอ้ปล่อยผายมาไล่พ่อเนาะเขาเจ้ายังห้องอยู่เที่ยวอยู่ตอนนั้นเด้พูดตะลึงคาเฟ่แล้วพี่น้องบ่มาพวงเฮ็ดงานเนาะไผเป็น FC บ่พวกมาเพิ่นเราบ่ค่อยได้คุยเด้อพี่น้องเกรงใจเนาะเพิ่นลูกค้าหลายเด้พี่น้องจะเอาอันนั้นมาให้เพิ่นเนาะเพิ่นก็อยากไปเอามาพ้อไอ้ปอยผายแล้วก็เป็นกันเองเป็นกันเองพี่น้อง ช่องไอ้ปอยผายมาลัยพรเนาะ อยากถามหาติดตามเนาะได้ FC ลาว หลายพี่น้อง ถ้าไผเป็น FC ดีมกับผาติดตามเพิ่นเด้อว่าสิซื้อน้ำปลาแดกมันมาคืนได้น่ะลืมย่างมาฮอดพี่แล้วพี่น้องเอ้ยว่าสิซื้อน้ำปลาแดกช่วยเพิ่นมาแต่ตื่นเต้นแฮง ว่าสิว่าบ่ซื้อน้ำปลาแดกช่วยนะ
เห็น เห็นตื่นเต้นแล้วหรือบ่นะเขานำปลาแดก
มา ตื่นเต้นหลายจนลืมบัดมาคิดว่าเราขายน้ำปลาแดกอยู่นั่นน่ะ น้ำปลาแดกปิ่นโตพี่น้องไปอุดหนุนเลยเด้อ หาพี่ <laughs> ดีมลืมพี่น้องมาแต่ตื่นเต้นแฮง กะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเฮาสิไปน้ำตกต่อเนาะไปไล่บอลให้เด้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดี มาอุดหนุนหน่อยเด้อพี่น้องอยู่ภูตะลึงคาเฟ่เนาะถ้าไผผ่านมาทางนครนายกเด้อจ้า